สวัสดีค่ะ วันนี้จะพารีวิวหอพักหญิงสุมนรัตน์นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
หอหญิงสุมนรัตน์ตั้งอยู่ตำบลท่าขอนยาง ห่างจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามเพียง 800 เมตร ติดถนนใหญ่ไม่ต้องเข้าซอยบริเวณกว้างขวางค่ะ และนี่ก็จะเป็นร้านสวัสดิการอาหารภายในหอพักนะคะ และจะมีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ มีรปภ.และกล้องวงจรปิด มีรถสองแถวผ่าน สามารถเดินทางระหว่างในเมืองม.เก่าและม.ใหม่ได้อย่างสะดวกสบายค่ะ
这次我真的睡着了。
ภายในหอพักนะคะ จะมีสนามกีฬาไว้ให้ออกกำลังกายด้วยค่ะ แล้วก็จะมีศาลาไว้ให้ทำงาน หรือนั่งเล่นพูดคุยกันได้ตามสบายเลยค่ะ สำหรับห้องพักที่นี่นะคะ พักสูงสุดได้ถึง 4 คนค่ะ มีให้เลือกทั้งห้องแอร์หรือห้องพัดลม ห้องน้ำในตัวทุกห้อง มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทุกตึกมีตู้กดน้ำและเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญค่ะ ด้านหน้ามีเซเว่นและเดอะพิซซ่าคอมพานี ร้านขายยา ร้านอาหาร ร้านซักอบรีด ธนาคารกรุงไทย ใกล้ตลาดนัดคลองถมและเทสโก้โลตัสเพียง 300 เมตรค่ะ
ค่ะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่มองหาหอพักอยู่ก็แนะนำหอหญิงสุมนรัตน์เป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะ ราคาไม่แพงแล้วก็เจ้าของหอใจดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ